ธรรมะใต้ต้นไม้ตอนที่ 11 ติดอยู่ที่ทางขึ้นสำนักสงฆ์ถ้ำผาปล่อง ความว่า พิจารณาอยู่ในตัวนี้ ให้จิตอยู่ภายใน ดูของจริง ไปดูคนอื่นนั้นไม่จริง ดูของตัวเราเองนี่แหละดี มีภาษาอังกฤษประกอบว่า Look and contemplate within to see the truth. Looking out at others, we are immersed in delusion. ธรรมะข้อนี้ หลวงปู่สิมท่านให้พิจารณาอยู่ในตัวเอง ให้ดูจิตอยู่ภายใน ดังนั้น คำตอบของการปฏิบัติ อยู่ที่จิตภายในตัวเองนั่นเอง ให้ดูในตัวตนของตัวเอง ไม่ดูของคนอื่น ในความหมายก็คือ ดูของคนอื่นก็คือส่งจิตออกนอก หลวงปู่ท่านให้ดูของจริงที่อยู่ในตัว เพราะจิตที่อยู่ในตัวเองนั้นมีจริง ในความหมายก็คือใครค้นพบจิตแท้จิตเดิมของตัวเองได้ สิ่งนั้นก็คือเป้าหมายของการปฏิบัตินั่นเอง จากประสบการณ์ที่ข้าพเจ้าได้กล่าวไว้ใน The Experience by Max ว่าจิตของคนนั้น มีอยู่สอง หนึ่งคือจิตเดิม ที่เป็นจิต ที่เป็นธรรมชาติ โดยแท้ หรืออาจกล่าวได้ว่า คือจิตที่เป็นความว่าง เป็นนิพพาน เป็นสุญญตา ซึ่งมีอยู่ในตัวเรา แต่สิ่งที่มีความเป็นเราอยู่นั้น เป็นเพียงอาการของจิต แต่การปฏิบัติธรรมนั้น ก็ต้องเริ่มที่อาการของจิต เพื่อเข้าไปหาจิตเดิม หลวงปู่ หรือพระในสายปฏิบัติ ศิษย์หลวงปู่มั่นแทบทุกองค์ ก็จะกล่าวเช่นเดียวกัน ให้ค้นหาจิตภายใน หรือนิพพานก็อยู่ในตัวเราเอง การปฏิบัติ จึงเป็นการค้นหาจิตเดิมที่อยู่ในตัวนั่นเอง จะเห็นว่า ข้อธรรมที่เป็นภาษาไทยดังกล่าว สามารถอธิบายได้ข้างต้น แต่หากเมื่อพิจารณาภาษาอังกฤษ เราจะเห็นว่า ความหมายมีความแตกต่างไปจากภาษาไทย อย่างมีนัยสำคัญ เหตุก็เพราะภาษาอังกฤษไม่มีคำและไม่มีความละเอียดเพียงพอที่จะอธิบายข้อธรรมดังที่ปรากฏในภาษาไทยได้ ดังนั้นเราเป็นคนไทยใช้ภาษาไทย เป็นชีวิตประจำวัน จึงมีความโชคดีที่สามารถใช้ภาษาไทยในการทำความเข้าใจธรรมะได้ดีกว่าผู้ใช้ภาษาอื่น ดังนั้น เราจึงอย่าปล่อยโอกาสที่ดีเช่นนี้หลุดลอยไป จงหาเวลาในการทำความเข้าใจธรรมะ และเร่งปฏิบัติก่อนที่เวลาในชีวิตของตัวเองนั้นจะหมดลง ขอให้ทุกท่านมีดวงตาเห็นธรรมโดยเร็ววัน สวัสดี